ครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องพร้อมอิมนะครับ วันนี้ เข้าสวนมะม่วงครับ สวนนี้ ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็ฟ้าลั่น ปลูกได้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับ แต่ยังไม่เคย ขูดใต้ต้นเลยครับผมวันนี้เราจะมาขูดใต้ต้น กันครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับมะม่วงที่สวน ของเรา อายุ สี่ถึงห้า ปี ความสูงของต้นมะม่วง จะอยู่ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับ ก็ถือว่า ต้นไม่ค่อยสูงไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ครับวันนี้พ่อน้องอิมจะมาทำความสะอาดครับ ขูดใต้ต้นมะม่วงแล้วก็ พรวนดินให้ มะม่วงเลยครับ จากเดิมดูรกๆ จะให้ปุ๋ยให้น้ำก็ลำบากนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความสะอาดใต้ต้น มะม่วงกันนะครับผม ครับอุปกรณ์ที่ใช้ เราจะใช้จอบ ถากนะครับผม ส่วนต้นนี้พ่อน้องอิมได้จัดการทำความสะอาด ใต้ต้นมะม่วงแล้ว แล้วก็พรวนดิน ตอนนี้ก็ รอน้ำรอปุ๋ยเลยครับตอนนี้ ครับมะม่วงอายุ สี่ถึงห้า ปี เราพอจะเริ่มราดสาร เริ่มทำมะม่วงนอกฤดูได้ได้แล้วนะครับ ต้นนี้ ใบเพสลาดเต็มต้นเลยครับผม เหมาะแก่การราดสาร ทำมะม่วงนอกฤดูเลยครับ แต่ต้นเราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว รอให้น้ำให้ปุ๋ยราดสาร ครับที่สวนของเรา ปีนี้ สวนนี้ จะเป็นปีแรกนะครับ ที่เราจะทำมะม่วงนอกฤดู คือจะ เริ่มใช้สาร เข้ามาควบคุมนะครับ อายุมะม่วง สี่ถึงห้า ปี แล้วก็ต้น สูงประมาณสองเมตรขึ้นไปนะครับ ดูลำต้น เป็นพุ่ม ขนาด สองเมตร ส่วนต้นนี้ยังต้องรอ ใบ ให้แก่กว่านี้นะฮะตอนนี้ยังเป็นใบอ่อนอยู่นะครับผมยังราดสารไม่ได้ ต้นนี้ถือว่าแตก ยอด ดีเลยครับผม ที่สวนนี้มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ครับ เพราะว่า เราก็ซ่อมแซมกันทุกปีนะครับ ส่วนต้นรอดก็รอดส่วนต้นไหนไม่รอดเราก็ซ่อมนะครับ มันถึง โตไม่เท่ากัน เราจะลาดเฉพาะ ต้นที่โตนะครับ ความสูงสองเมตรขึ้นไป แล้วก็ทรงพุ่มสองเมตรขึ้นไปเช่นกันครับ ครับคลิปนี้พ่อน้องอิมขอ อจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปอื่นจะเป็น วิธีทำอะไรนั้นในสวนมะม่วงหรือว่าในนาข้าว ช่วย กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้พ่อน้องอิมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ